สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนทีมยักษ์ญี่ปุ่นเปิดตัวเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยย้ายทีมเรียบร้อยแล้วอุระเรดไดมอนด์นะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเจลีกของญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ประกาศเปิดตัวเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแนวรุกทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสาม ปีจะเป็นนักเตะไทยรายที่สองบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ร่วมกับสุภโชคสารชาติอีกหนึ่งนักเตะไทยที่กำลังท็อปฟอร์มกลายเป็นกำลังสำคัญกำลังหลักของคอนซอลิเดซัปโปโรนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็ Official นะฮะ เนวินชิดชอบแซวบุรีรัมย์ไม่เตะแชมเปี้ยนคัพหากฝนตกที่ราชมัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ปะทะกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ถูกยกเลิกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเนื่องจากสาเหตุฝนตกหนักลงมาจนทำให้น้ำท่วมระบายน้ำไม่ทันขณะเดียวกันในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้สนามราชมังคลากีฬาสถานจะถูกใช้เป็นสังเวียนสนามจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพระหว่างบุรีรัมย์พบกับแบงค็อกยูไนเต็ด โดยในช่วงก่อนการประชุมไทยลีกเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดจะเริ่มต้นขึ้น ประธานเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจึงได้พูดแซวขึ้นกับ กรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานไทยลีกเกี่ยวกับการยกเลิกเกมของเลสเตอร์กับสเปอร์ไว้ว่าถ้าหากวันที่ห้าสิงหาคมนี้ฝนตกเนี่ยกูก็กลัวนักเตะกูเจ็บเหมือนกันถ้าฝนตกกูไม่เตะ มาแล้วอุระวะเรดไดมอนด์นะครับมอบเสื้อเบอร์ใหม่ให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยเพื่อสวมลุยเจลีกลีกญี่ปุ่นครั้งแรก เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นะครับปีศาจแดงแห่งเอเชียประกาศหมายเลขเสื้อเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยได้สวมลุยเจลีกเป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับเจ้าของเดิมก็คือไดอิกิอาซิโอกะที่มีส่วนสำคัญช่วยทีมอุระวะเรดไดมอนด์ผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันสิบแปด การตัดสินใจย้ายไปสู่เวทียุโรปร่วมทีมซังโครดองในลีกสูงสุดของเบลเยียมตอนนี้เอกนิษฐ์ปัญญาย้ายมาร่วมทีมอุระวะเรดไดมอนด์ด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนนะครับพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดถาวร ข่าวใหญ่ที่เวียดนามนะครับแฟนบอลเฮลั่นคนไทยทำได้ซิโก้กลับมาพังงาดอีกครั้ง กลายเป็นข่าวใหญ่ที่เวียดนามนะครับสำหรับผลงานของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ตอนแรกฮองอัญญาลายสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเป็นอย่างมากจาก หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นทีมลุ้นเต็งแชมป์แต่เลขที่สองฤดูกาลนี้ฮองอัญญาลายต้องหล่นไปเล่นในรอบนี้ตกชั้นซะงั้นล่าสุดนะครับซิโก้สะเทือนลีกของเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสื่อเวียดนามรายงานนะครับว่าโค้ชซิโก้ทำสำเร็จแล้วได้ใช้กลยุทธ์รู้จักคุณรู้จักฉันพาทีมฮองอัญญาลายรอดตกชั้นได้เป็นที่แน่นอนแล้วหลังนั้นทีมฮองอัญญาลายบุกเอาชนะบินเดือง สองหนึ่ง ได้สำเร็จส่งผลให้ฮองอัญญาลายแข่งไป สิบสาม นัดมี สิบสี่ แต้มหลังอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนรอดตกชั้นไปเป็นที่โหล่แล้วแม้จะเหลือการแข่งขันช่วงท้ายของฤดูกาลอีก สาม แมตช์ก็ตามโดยโค้ชซิโก้นะครับได้เผยถึงกลยุทธ์ในการพาทีมหนีรอดการตกชั้นได้สำเร็จก็คือกลยุทธ์รู้จักคุณรู้จักฉันนะฮะ สุดทึ่ง กกท.เปิดเม็ดเงินมหาศาลเตรียมบูรณาการสนามราชมังคลากีฬาสถานครั้งใหญ่ ควันหลงหลังจากจบศึกซุปเปอร์แมตช์ระหว่างสองทีมชั้นนำจากอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมสเปอร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถูกยกเลิกการแข่งขันอย่างกระทันหันเนื่องจากฝนตกหนักและไม่สามารถทำการแข่งขันได้ ล่าสุดดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยยอมรับถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่ฝนตกหนักอย่างมากแต่ขอยืนยันว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานมีการดูแลและซ่อมบำรุงในส่วนต่างๆเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะเรื่องระบบระบายน้ำที่สามารถทำได้เต็มประสิทธิภาพแต่ด้วยอายุของสนามราชมังคลากีฬาสถานนั้นมีอายุมากกว่า สามสิบ ปีแล้วจำเป็นจะต้องมีการบูรณาการครั้งใหญ่โดยที่ผ่านมาก็ได้มีการปรึกษาหารือกับกรุงเทพแต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุติในเรื่องนี้ในส่วนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนการรออนุมัติแผนการปรับปรุงพื้นที่ภายในสนามกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่ในโครงการ Smart National Sport Park ที่จะดึงเอาภาคเอกชนมาร่วมลงทุนภายใต้งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทระยะเวลาการดำเนินงาน สาม เฟส ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเตรียมเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการปรับปรุงสนามราชมังคลากีฬาสถานอยู่ในเฟสแรกด้วยงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทคาดการเริ่มกำหนดการได้หลังมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ชมช็อตซงฮึงมินแนวรุกดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้โชว์สกิลเลี้ยงบอลที่สนามราชมังคลากีฬาสถานต้องใช้ท่าไหนเราไปชม ควันหลงหลังจากศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานสุดท้ายการแข่งขันดังกล่าวต้องถูกยกเลิกไป หนึ่งช็อตที่มีการพูดถึงกันอย่างมากคือสกิลการเล่นบอลของซุงฮึงเมนยอดแข้งทีมชาติเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยที่พยายามฝึกสกิลเลี้ยงบอลที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจะต้องใช้สกิลการเลี้ยงบอลท่าไหนถึงจะสามารถฝ่าด่านน้ำจำนวนมากได้ในสนามหญ้า ทีมญี่ปุ่นโพสต์ข้อความเปิดใจถึงเอกนิษฐ์ปัญญาย้ายมาร่วมทีมใหญ่ในศึกเจลีกอีกครั้ง อุระเรดไดมอนด์นะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเจลีกดีกรีแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสองเซอร์ไพรส์ประกาศเปิดตัวเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยอุระเรดไดมอนด์โพสต์ข้อความเปิดใจของเอกนิษฐ์ปัญญาในการย้ายสู่ประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกโดยระบุว่ายินดีต้อนรับอุระวะเรดไดมอนด์เอกนิษฐ์ปัญญาสวัสดีครับทุกคนผมชื่อเอกนิษฐ์ปัญญาก่อนอื่นผมขอขอบคุณเมืองทองและอุระวะเรดไดมอนด์ที่ให้โอกาสผมได้เล่นให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรผมตั้งตารอคอยวันที่ผมจะได้พบกับแฟนๆอุระวะเรดไดมอนด์และกองเชียร์ชาวไทยที่ไซตามะสเตเดียม โดยสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแนวรุกทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นจะเป็นนักเตะไทยรายที่สองบนเวทีลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้ร่วมกับสุภโชคโสรชาติอีกหนึ่งนักเตะไทยที่กำลังท็อปฟอร์มและกลายเป็นกำลังหลักของคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับสู้ๆนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
One, two, three, four.